ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ศิลปินและนักแสดงชื่อดัง เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา ได้เดินทางไปศาลอาญามีนบุรีกรุงเทพมหานคร พร้อมกับทนายคู่ใจนะคะ ทนายประมาณ เพื่อเป็นพยานฝ่ายจำเลยในคดีที่บริษัทเหรียญบิตคอยน์ได้ฟ้องร้อง อย่างไรก็ตามนะคะ ทางฝ่ายโจทก์ได้ตัดพยานออกไปเรียบร้อยในช่วงเช้าทำให้คุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ ไม่ต้องเข้าให้การในฐานะพยานในคดีนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ ยังได้ชี้แจงต่อกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นดารารับเงินจากดีเจแมนและใบเตยคนละ 7 ล้านบาท เพื่อช่วยให้พ้นคดี Forex 3D โดยเจ้าตัวยืนยันหนักแน่นนะคะว่าไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ป่านนี้ใบเตยคงออกมาพูดแล้ว และเมื่อถูกถามย้ำว่าไม่เคยเรียกเงินจากดีเจแมนและใบเตยใช่หรือไม่ ทางคุณฟิล์มนะคะก็ได้ตอบอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยครับ พร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่าแม้จะมีการพาดพิงถึงตนในรายการ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง อย่างไรก็ตามนะคะ คุณฟิล์มเลือกที่จะให้อภัย เพราะยังถือว่าเป็นพี่น้องกัน แต่หากมีเรื่องเกินเลยไปมากกว่านี้ ก็ต้องรับผลกระทบจากการกระทำของตนเอง
คืออยากจะบอกประชาชนว่า คือเราไม่เกี่ยวข้องเลย แต่เขาก็พยายามเอาเราไปเกี่ยวข้องในคดีผมไม่เข้าใจ ผมไม่เคยกังวลใจเลยสักคดีหนึ่งอยากจะบอกนะครับไม่เคยกังวลใจเลยสักคดีหนึ่ง
ไม่มีเลย อืม ครับ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่จะไปทำแบบที่เขาพูดกัน แล้วตั้งแต่ผมเป็นฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยเอาตั้งแต่ผมเกิดมาเลย ผมไม่เคยทำอะไรผิดเลย ต้องบอกว่าคือผมเคารพกฎหมาย แล้วก็อยู่กับประชาชนมานาน ผมจะเอาตัวเองไปทำผิดทำไม แต่สิ่งที่เขาพูดพยายามยึดเครดิตเราเนี่ยคือมันไม่ถูกต้อง ครับ
เขายืนยันว่ามีหลักฐานต่าง
มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยฟิล์มเราก็มั่นใจเหมือนกัน
ไหนล่ะครับหลักฐาน พี่ๆเคยเห็นหลักฐานไหมครับ
ก็ยังไม่ได้
ผมถามกลับไปแค่นี้ครับว่าทุกคนเคยเห็นหลักฐานไหมครับ ไหนล่ะครับหลักฐาน
เราพี่ฟิล์มก็ไม่เชื่อว่ามีหลักฐานจริงๆถูกไหมคะ
มันไม่มีเพราะผมไม่เคยทำไงครับ
คือการหลุดชื่อฟิล์มในรายการเที่ยงวันอเมริกาอะไรเงี้ยเราได้ดูเทปนั้นไหม
ได้ดูครับ คือออกมามั่วเนี่ย คือคุณก็ต้องรับผลกรรม
อืม
ก็แค่นั้นเองจริงๆถึงจะหลุดชื่อหรือว่าอักษรย่อหรือว่าพูดการแบบเปรียบเปยอะไรเงี้ย คือถ้ามันมั่วครับ มันก็ต้องโดนดำเนินคดีหมด ก็แค่นั้นเอง
แสดงว่ามันก็คือไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะ
ไม่เป็นความจริงเลยสักเรื่องครับ ลองก็ถ้าเป็นความจริงป่านนี้ใบเตยคงออกมาพูดแล้วมั้งครับ
ก็มองว่าแบบมันก็ค่อนข้างจะมัดเราไปเบื้องต้นแล้วแหละ
มันก็ยึดเครดิตกันไปเรื่อยครับ
อืม
คือมันเป็นขบวนการผมบอกไง ผมบอกตั้งแต่วันแรกแล้วมันเป็นขบวนการ เพราะฉะนั้นแบบหยุดสักทีเถอะครับ การทำแบบนี้
เรื่องนี้ถ้าเกิดเขาสามารถเก็บหลักฐานนั้นมาได้
ไหนล่ะครับหลักฐาน
อืม
ก็พูดกันกี่รอบต่อกี่รอบผมไหนล่ะครับ
ล่ะคะ
หลักฐาน ทำไมมันมีแต่การแบบมาพูดไปเรื่อยแบบนี้ คือเมื่อไหร่มันจะจบสักที คือเห็นว่าเราเงียบเห็นว่าเราไม่ทำอะไรแต่ทำไมต้องมารังแกเราผมไม่เข้าใจ
เราอยากให้เรา
คุณบอกว่าคุณอยากสงบ แต่ว่าทำไมคุณถึงไม่หยุดสักที คุณบอกว่าคุณไม่ได้ติดใจอะไรกับผม คุณไม่ได้มีอะไรกับผมเลยนะแต่ทำไมคุณถึงโจมตีผมทั้งที่ ผมไม่เคยทำอะไรใครเลย
อืม
ก็คือณตอนนี้เรารู้สึกว่าถ้ามีให้ออกมาเลยใช่ไหมล่ะ
คือเพื่ออะไรคุณต้องการอะไร ใช่ครับ
ตอนนี้มองว่าตัวเองเป็นเหยื่อถูกไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ลองดูสิครับ ผ่านมา4 เดือนแล้วว่าไหนล่ะครับ สิ่งที่เขาพูด
แล้วหลังจากนี้เขาเอาหลักฐานออกมาจริงๆแล้วคะฟิล์มเราจะทำยังไงเอ่ยถ้าเขามีจริงๆอ่ะ
ก็รอดูอยู่ ก็รอดูอยู่
รอดู พี่ก็จะได้รู้ด้วย
ก็คิดว่ามันไม่มีไง
พี่ก็จะเห็นด้วย
เนาะ คิดว่าไม่มี
สังคมก็จะเห็นด้วยครับแม่ก็รออยู่ดูอยู่เนี่ยเอาสั้นๆง่ายๆจบ
คิดว่า
ในการ
แบบตัดใจความเลยบอกว่า คือ ถ้าวันหนึ่งความจริงมันปรากฏนะครับ เพราะวันเนี้ย ผมก็กับอาจารย์ประมาณเนี่ย ก็วิ่งหาความจริงกันอยู่ แล้วก็ส่งทุกความจริงเนี่ยให้ทุกหน่วยงานดูหมดแล้ว เห็นว่าผมเงียบๆไม่ใช่ว่าผมอยู่เฉยๆนะครับ ผมเอาทุกหลักฐานส่งให้ทุกหน่วยงานดูหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอวันนั้นนะครับ ที่มันปรากฏ จะมีใครบ้างครับที่เห็นใจผม
อืม
ผมโดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วมันผ่านไปกี่ปีพอมาตอนหลังผ่านไปปี2 ปีก็เพิ่งมาเห็นใจผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ก็เป็นว่าเดี๋ยวรอวันนั้นที่ความจริงมันปรากฏ ยังไงก็เห็นใจผมพ่อแม่ผมและสิ่งที่ผมโดนด้วยนะครับ แค่นั้นเอง